หูฟัง KRAKEN V3 HYPERSENSE ตัวนี้นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ และแนะนำจริงๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองดูนะ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัว KRAKEN V3 HYPERSENSE นะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งหูฟังเลยที่ผมอยากจะลองใช้มากๆ เนื่องด้วยที่ว่ามันมีตัวฟีเจอร์ RAZER HyperSense นะฮะที่จะทำให้เวลาใช้งานนะครับจะได้รู้สึกหรือได้อินกับตัวเกมมากขึ้น หรือว่าเพลงที่เราฟังมากขึ้นนะฮะบอกเลยว่าเป็นระบบที่น่าสนใจมากๆ และอย่างแรกเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยนี่ยังแบบล็อกอยู่เลยนะฮะ ยังติดสติกเกอร์ไว้อยู่เลยนะฮะ ยังไม่ได้เปิดเลย ก็ไหนๆไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมจะทำการชำแหละละ ชำแหละชำแหละ วิ เอาละเริ่มเปิดยังไง อย่างนี้เปล่าเนี่ย เปิดทุกด้านเปล่าต้องด้านนี้ใช่ไหม ข้างในนี้ อุ้ยห่อมาดีเหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นโฟมรอบด้านเลยนะฮะ ห่อมาดีมาก ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมีหูฟังแน่นอนแหละ ต้องมีอยู่แล้วแหละ หูฟัง หูฟังออกมาสิ ติดอะไรอ่ะ อ๋อ ติดสาย โอเค โอเค ดึง กลิ่นของหูฟังใหม่ <laughs> ก็จะมีตัวหูฟังนะฮะ ตัว KRAKEN V3 เนาะ พร้อมกับสายที่เป็นหัว ยู เอส บี เอ นะครับ ไม่ใช่สายชมพูเขียวเหมือนแต่ก่อนเนาะ และก็ทางด้านของตัว แมนนวลต่างๆนะครับ แล้วก็ใบเซอร์จาก ซี อี โอ นะครับ และก็สติกเกอร์ RAZER นะ ที่เขาจะแถมมาให้แทบจะทุก Product ของเขาเลยบอกเลยว่าอันนี้ก็ หุ้ย สติกเกอร์สวย ว่าเฮ้ย สติกเกอร์สวยนะ ผมชอบอันเนี้ย อันนี้น่าใช้มากเลย เออว่าเอาไปแปะอะไรดีวะเนี่ย แต่นั่นแหละ และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของไมโครโฟนนะครับ ที่สามารถถอดได้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่มีไมค์ส่วนตัวอยู่แล้ว หรือไมค์แยกอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ และที่เขาแยกทำมาแบบนี้นะครับ ก็เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีไมค์อยู่แล้ว และแบบว่าไม่ได้อยากจะใช้ไมค์ของหูฟังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องแบบพับเก็บไว้ด้านข้างให้มันเกะกะหูนะครับ ก็ถอดออกมาเลย อันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ดีมากๆนะบอกเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไมโครโฟนนี้ก็ไม่ได้ด้อยกว่าตัวอื่นเลยนะ บอกเลยว่าตัว RAZER HyperClear Cardioid Mic ชิ้นนี้นะครับ เหมาะมากๆสำหรับสายเล่นเกมและสำหรับสายที่กดคีย์บอร์ดหนักๆ หรือมี Mechanical Keyboard นะครับ เนื่องด้วยระบบ Suppress Noise นะครับทำให้ตัวไมโครโฟนนี้จะไม่จับเสียงคีย์บอร์ดหรือเมาส์ใดๆทั้งสิ้นเลย และด้วย Cardioid Pick Up Pattern ของตัวไมโครโฟนนี้นะครับ ก็จะจับเสียงเฉพาะคำพูดของเราอีกด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็นไมโครโฟนที่เอาไว้เล่นเกมได้ดีมากๆอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะสำหรับใครที่ยังไม่มีไมโครโฟนเล่นเกมก็สามารถใช้ของหูฟังได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อแยกเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของตัวหูฟังอันนี้นะครับ บอกเลยว่าเลิศ แต่สำหรับสัมผัสแรกเลยนะครับ จากที่ผมได้จับมานะ ทางด้านของ cushion รอบหูและด้านบนนะ บอกเลยว่าเป็นสัมผัสที่ดีมากๆและนุ่มมากๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดอยากรู้จริงๆว่าเป็นประมาณไหนก็ต้อง ทดลองใส่สักหน่อย ว้าว เฮ้ย เก็บเสียงดีนะ เก็บเสียงดีมาก คือตอนแรกผมได้ยินเสียงแอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แต่พอใส่ปุ๊บคือเงียบกริบ ใช้ได้ใช้ได้ คือดีเลยอ่ะ คือดีเลย เก็บเสียงได้ดีมากๆ รวมถึงใส่สบายด้วยนะครับ และด้านข้างเองก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยนะ ว่าจะเอาแบบระดับไหนนะครับ มีระบุไว้ด้วยนะว่าจะเอาแบบระดับสูงระดับต่ำ ปรับ adjust ได้ตามสบาย ตามระดับหูของเราเลยนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ ทางด้านข้างเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่าจะมีโลโก้ของ RAZER อยู่ ซึ่งตรงนี้เป็น Chroma อาร์ จี บี นะ ก็คือจะเล่นสีตามใจชอบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม เลือกได้เลยตามใจฉันนะ และตัวหูฟังเองนะครับ ก็จะมีลูกเล่นอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะ ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปิดปิดไมค์ด้านข้าง แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางด้านของการปรับระดับ haptic นะครับ หรือก็คือฟีเจอร์ไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เวลาเราเล่นเกมครับ เราจะได้ดื่มด่ำกับเกมแบบจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนหรือเสียงรอบข้างเราจะสัมผัสได้ทันทีเลยนะครับ จากหูของเราว่า เฮ้ย ศัตรูอยู่ตรงนี้นะ ศัตรูอยู่ตรงนั้นนะ บอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆ และน่าสนใจมากๆเลย และไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยดีกว่า อ๋อ และสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าหูฟังเสียบตรงไหน มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะ เราก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลย ปึ๊บ แบบนี้เลย เพียงแค่นี้นะฮะ ถ้าเกิดเราอยากใส่หูฟังเราก็เสียบได้เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากจะถอดเราก็ถอดได้ตามใจชอบเลย ง่ายนิดเดียวนะครับ แต่สำหรับตัวสายเองก็ดู ยาวดีเหมือนกันนะ น่าจะเมตรกว่ามั้งนะ ผมว่าน่าจะประมาณเมตรครึ่ง โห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  โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้แกะใช้งานโดยที่ไม่ได้ไปปรับแต่งอะไรใน RAZER Synapse นะ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับ บอกได้เลยว่าผมสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงตัว Haptic หรือตัว HyperSense นะ บอกเลยว่าสัมผัสได้ทันทีหลังจากที่ใช้งานครั้งแรก สำหรับใครที่ไม่เคยใช้ระบบนี้นะฮะ ผมแนะนำจริงๆนะ ต้องลองสักครั้งอะ ต้องลองสักครั้งแล้วบางคนอาจจะติดเลยด้วยซ้ำนะฮะ เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆ และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะครับ ในตัวทางด้านของ RAZER Synapse นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงต่างๆ อะไรต่างๆ ปรับได้หมดเลยนะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ อันนี้คือระบบเสียงแบบปกติเลยนะ อันนี้ก็คือระบบ Haptic นะครับ ที่เพื่อนๆสามารถปรับได้จาก Headset เลยนะ หรือก็คือเนี่ยไอ้ปุ่มที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยฮะ เห็น เห็นใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีเสียงระบุด้วยนะฮะว่าเราอยู่ในระดับไหนนะ ตามนี้เลยนะ ก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่เปิดแบบ High นะ บอกเลยว่าสั่นสะเทือนถึงสมองเลยบอกเลยว่าอย่างดี ฟีเจอร์นี้ผมชอบมาก ผมชอบมาก อารมณ์เหมือนกับเราเล่นอยู่ในร้านเกมที่เป็นเกมยิงปืนนะครับ แล้วแบบเวลาเรายิงแล้วมันก็จะมีการสั่นของปืน อารมณ์ประมาณนั้นเลย คือแบบ น่าสนใจมากๆ ดี บอกเลยว่าคือดีฮะ แล้วก็จะมีทางด้านของมิกเซอร์ที่เราสามารถไปปรับแต่งได้ตามใจฉันเลยนะ แล้วก็ enhancement นะฮะ ตัว equalizer สำหรับตัว RAZER Synapse เองนะฮะ สามารถปรับได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ แล้วก็ตัวไมโครโฟนก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถปรับได้เหมือนกัน และสุดท้ายแล้วก็คือตัวไฟด้านข้างนะฮะ ถ้าเพื่อนสังเกตดีก็จะเห็นแบบนี้นะฮะ นี่ตัวเขียวๆเนี่ย ซึ่งจะเปลี่ยนสีไปมาเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ หรือตาม default นะฮะ ที่ผมก็ปรับเป็น default อยู่ บอกเลยว่ามีอะไรให้เราได้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แต่ก่อนที่ผมจะรีวิวเสร็จนะ หรือสรุปโดยคร่าวๆนะฮะ ผมขอลองเอาไปฟังเพลง โอเค หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานไม่ว่าจะเป็นการไปทดลองฟังเพลงนะครับ ดูหนังหรือแม้กระทั่งการเอาไปลองเล่นเกมดูนะฮะ บอกเลยว่าเป็นหูฟังที่แยกเสียงได้ดีแบบดีจริงๆนะ ดีมากๆ และเรื่องด้วย Haptic หรือว่าตัว HyperSense นะ ก็ช่วยระบุถึงตำแหน่งของศัตรูอีกด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้จนชินนะฮะ บอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เราได้อยู่ในโลกของเกมได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ บอกเลยว่าดีจริงๆ และส่วนตัวแล้วผมก็ชอบฟีเจอร์นี้มากๆนะครับ เป็นระบบที่ทำให้เราได้อินถึงตัวเกมมากขึ้น แล้วก็ช่วยเสริมในการเล่นเกมได้อย่างดีมากขึ้นแน่นอนนะฮะ แต่นอกเหนือจากการที่เอาไว้เล่นเกมนะครับ การฟังเพลง การดูหนังในเรื่องของเบสเองหรือเสียงต่างๆ คือเลิศครับ ไม่แพ้แน่นอน และยิ่งถ้าเกิดเป็นเพลงที่มีเบสหนักๆ และถ้าเกิดเราเปิดตัว haptic นะครับ สั่นสะเทือนถึงสมองเลยครับ บอกเลยว่า โอ้โห สุดจัดๆ สุดจริงๆ คือต้องลองครับ ยังไงก็ต้องลอง อันนี้ก็เป็นอีกหูฟังหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับ จากที่ผมได้ลองใส่นานๆสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็เป็นอีกหูฟังหนึ่งที่ใส่สบายจริงๆนะครับ ไม่ได้รัดแน่นจนเกินไปนะ แล้วเราก็สามารถปรับได้ด้วยแหละ มันก็ไม่ได้รู้สึกแบบแน่นจนปวดหัวหรืออะไรอย่างนั้นนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหูฟังหนึ่งที่ดีมากๆกับราคาที่สมเหตุสมผลนะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เองก็จะเป็นตัว V3 HyperSense ใช่ไหมครับ ก็จะมีทางด้านของตัว Pro อีกนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด แต่อันนี้ก็เป็นอีกราคาหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แบบเวอร์ชันอัปเกรดของตัวนี้จริงๆ ตัว Pro ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณปานกลางนะ ตัวเนี้ยคือตัวที่ตอบโจทย์จริงๆฮะ ผมแนะนำเลย คือดีสุดๆเลย โดยรวมเองก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับการรีวิวหูฟัง KRAKEN V3 HyperSense ตัวนี้นะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ และแนะนำจริงๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองดูนะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหูฟังนะครับ อยากให้ลองตัว HyperSense โดยรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนั้นสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับตัว RAZER KRAKEN V3 ตัวนี้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆเลยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบทสรุปของตัวหูฟังรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปคลิปนี้มีประโยชน์จริงๆ หรือเพื่อนๆชอบจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เผื่อจะมีอะไรอื่นๆมารีวิวอีกนะฮะ สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ